ใครอะ ตรงนั้นอะ ตอบมานะไม่ตอบกูตีจริงๆนะ ป้าป้าป้าพีพีพีลา ผีผี
พ่อ
ผีผี
พ่อ
ลุงลุง
พ่อ นี่ดูให้ดีผีเผลอที่ไหนกันนี่สาวใช้คนสนิทของอาชวัยวงไง
สวัสดีค่ะ จันจิลาขอโทษนะคะที่ทำให้คุณลุงต้องตกใจนะคะ
ชื่อชื่อจันจีลาเหรอเออใช่ตกตกใจหมดเลยโอ้ยนี่
ค่ะ
หน้าตาอย่างเองเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่น่าชื่อหรอกจันจีลา มันน่าจะชื่อแม่ดอกไม้จันทร์
เรียกเขาอย่างนั้นได้ยังไงอะฮะเดี๋ยวจันจิราเขาก็โกรธเอาหรอก
จันไม่กล้าโกรธหรอกฮะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกชายรูปหล่อๆอย่างนี้จันโกรธไม่ลงหรอกเผื่อเผื่อเผื่อจันจะได้เป็นลูกสะใภ้วันนี้บ้างนะฮะ
โอ้โหนี่เป็นดอกไม้จันทร์เธอเข้าใจผิดแล้วนะฉันนี่ไม่ได้เป็นลูกลุงเทิมเขาหรอกนะ
ฮะใช่ ไอ้ปลิวอะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยเนี่ยเออไอ้ปลิว พูดถึงเองก็ดีแล้วนะวันนี้นะเองเองเองยังมีความผิดอยู่นะฮะวันเนี้ยเองพานางลำเจียกลูกสาวข้าเนี่ยไปตลอนตลอนที่ไหนหายไปทั้งวันกลับมาจนดึกดึกดื่นดื่นป่านเนี้ยฮะ
ไปไหนที่ไหนกันล่ะพ่อ วันนี้มีประชุมที่โรงเรียนกลับดึกก็เลยให้พี่ปลิวเขาไปรับพอกลับมาก็เห็นพ่อนอนสลบแอ้งแม้งอยู่พี่ปลิวเขาอุตส่าห์ช่วยอุ้มพ่อขึ้นมานะ
เออเออเอองั้นก็ขอบใจกันแล้วกันเว้ย เออนี่ ว่าแต่แม่ดอกไม้จันเนี่ย
จันจิลาฮะ
เออเออจันกีฬาเนี่ย ไปไงมาไงอะถึงลากสังขารโทรมๆมาถึงบ้านข้าเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
คุณนายเขาส่งมาฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ ข้าวสารที่ให้ไปอ่ะ เหลืออยู่ไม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 ่ถึงครึ่งกระสอบแล้วล่ะฮะ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ เหลือไม่กี่ฟองแล้วล่ะฮะ คุณนายเขาบอกว่าถ้าคุณลุงว่างๆนะแวะไปเยี่ยมเขาด้วยเขาบอกว่าคิดถึงคิดถึงจริงๆฮะ
เฮ้ยอีโบะนะ อีนางคุณนายฉวายวงเนี่ยนะ
ไม่สวายวงฮะ
มันคิดถึงข้าเหรอหรือคิดถึงข้าวสารหรือคิดถึงไข่ข้ากันแน่ เออโธ่
ไอ้ข้าวสารนะอาจใช่หรอก แต่ไข่อะสิน่าเฟรชจริงๆนะคุณลุง
ข้าหมายถึงไข่ไก่โว้ย เออ นี่ เอ็งไปบอกนางโบ๊ะนะ
สวายวง
เออเออเออถวายวงนะว่าข้าวสารที่บ้านข้าเวลานี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน ปีนี้ทำนามาทั้งปีไม่ได้มีข้าวสารเหลือขายเลยอีนางโบ้มาขนไปกินหมด แล้วมาคราวที่แล้วนะมารีดไข่เป็ดไข่ไก่ที่บ้านข้าจนเวลานี้ทั้งเป็ดทั้งไก่มันสไตล์ไม่ยอมไข่แล้ว
พ่อ ค่ำมืดดึกๆอย่างเงี้ยจะให้จันจิราเขากลับไปได้ยังไงมันอันตรายนะ
ฉันว่าเนี่ยให้เขาพักที่นี่สักคืนนึงลุงเทิมและพรุ่งนี้เช้าก็ให้เขากลับไปบอกคุณนายก็ได้
อืม
ไอ้ปลิวเอ้ย นี่มันบ้านใครกันวะ ขอทีนะไหมบ้านข้านี่เองอย่ามายุ่งได้ไหมฮะแล้วเองคิดดูซิถ้าให้ นางดอกไม้จันทร์ค้างที่นี่นะคืนนี้นะข้าก็ต้องเปลืองน้ำที่มันอาบเปลืองไฟให้มันเปิดนอนแล้วแถมตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่นะมันจะต้องหาข้าวให้มันกินอีกโอ้ยแบบนี้ไม่เอาหรอกไปเถอะเองกลับไปเถอะอย่าอยู่เลยไป
โธ่คุณลุงให้จันค้างสักคืนไม่ได้เหรอคะ จันกลับไปดึกๆดื่นๆอย่างนี้ ถ้าจันโดนข่มขืนแล้วใครรับผิดชอบคะ
เฮ้ยนางดอกไม้จัน
จันจิลา
เออจันจิลาหุ่นหน้าตาอย่างเองเนี่ยเหรอชาวโคกับเขากล้าข่มขืนได้ลงคอ ฮะหน้าตาอย่างเองเนี่ยเองรู้ตัวหรือเปล่ากินเนสบุ๊กเขาลงไว้แล้วเป็นหน้าที่น่ากลัวที่สุดในโลก
พ่อ พูดอย่างนี้ไม่มีน้ำใจเลยนะเขาไม่ให้ค้างไม่ต้องค้างไม่ต้องมีง้อหรอก
อ้าว แล้วงั้น จันจะไปค้างที่ไหนอ่ะ
ค้างมาพี่ปลิวไงไม่ต้องไปง้อหรอก พี่ปลิวอ่ะเขายินดีให้จันจิราค้างอยู่แล้วจริงไหมจ๊ะพี่ปลิวจ๋า
เออจริงๆเดี๋ยวค้างบ้านพี่สักคืนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยพี่ปลิวนี่ใจดีจริงๆเลย แหม เอาล่ะคืนนี้จันจะไม่ทำให้พี่ปลิวต้องผิดหวังเลย พี่ปลิว
อ้าวนี่น้องจัน ทำไมนั่งอยู่ที่นี่ เมื่อคืนหนูนอนในห้องไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ต้องมาพูดดีหรอก ผู้ชายแล้วก็เหมือนกันไปหมด นายพี่ปลิวบอกว่าพี่จำได้ไง
นี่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 หยุดร้องไห้ทีได้ไหม แล้วไหนบอกมาสิว่าพี่ทำอะไรหนู ก็เมื่อคืนพี่จำได้ว่าหนูนอนอีกห้องนึงไม่ใช่เหรอ
ตอนหัวค่ำมันใช่ แต่ตอนดึกอะ ตอนดึกอะพี่ พี่ปลิวอะ
ตอนดึกทำไมแล้วก็ตอนตอนดึกตอนดึกทำไมตอนดึกพี่ไปทำอะไร
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องแท้ๆนี่แหละสันดานผู้ชาย เห็นผู้หญิงเป็นดอกไม้ริมทาง พอเป็นโอกาส ก็ข่มขืนข่มเหงน้ำใจ คิดจะฟันแล้วทิ้งใช่ไหม
ทิ้งเหรอ เอ๊ะนี่น้องจัน นี่น้องจันกำลังจะบอกว่าพี่ พี่ฟันน้องจันไปแล้วเหรอ
ทำเป็นตกใจ หมั่นไส้ ที่เมื่อคืนแล้วพูดจาออดอ้อนอย่างง้นอย่างนี้ พอถึงตอนเช้า พูดไปอีกอย่าง
นี่น้องจัน พี่เนี่ยเป็นลูกผู้ชายพอนะถ้าพี่ทำอะไรลงไปนะพี่รับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่พี่จำอะไรไม่ได้จริงๆ
จำไม่ได้แล้วไง จะให้จันลืมเรื่องนั้นใช่ไหม จันน่ะไม่มีทางลืมหรอก เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของชีวิตจัน
เอาเข้าไปจะบ้าตายเป็นครั้งแรกด้วยเหรอ โอ้ อ่านี่น้องจันน้องจันลองบอกพี่มาสิว่า พี่ น้องจันให้พี่ทำไงเอา
ถ้าเป็นพี่ปลิวพี่ปลิวจะทำยังไง สาวน้อย ซึ่งมันโอบอุ้มพรหมจรรย์มาตั้งสิบแปดฝน มาถูกผู้ชายกระหยำกระยี่ไปในคืนเดียวอย่างนี้ พูดแล้วมันน่าเจ็บใจ
นี่นี่ น้องจันพูดดีๆหน่อยนะพี่เนี่ยเป็นลูกผู้ชายนะพี่ทำอะไรพี่รับผิดชอบอยู่แล้ว แต่เมื่อคืนนี้นะพี่รับรองว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรน้องจันแน่นอน เพราะพี่ยังเชื่อสติสัมปชัญญะของพี่อยู่พี่ไม่ทำอะไรโง่ๆบ้าๆอย่างนั้นหรอกไปออกมาได้แล้ว
โธ่ พี่อย่าเพิ่งโกรธสิจ๊ะ เอาเป็นว่าจะให้จันลืมเรื่องนั้นใช่ไหม แต่พี่ต้องสัญญานะ ว่าจะให้จันน่ะอยู่กับพี่ไปตลอดอ่ะ
จะบ้าแล้วเธอจะมาค้างที่นี่ได้ยังไง นี่ที่ฉันยอมให้เธอมาค้างที่นี่เพราะเห็นแกลำเจียกหรอกนะ ไปไปได้แล้วหมดเวลาของเธอแล้วกลับไปอยู่ประชาอย่างเก่าได้แล้วไป
โอ้ เอาแฟ เอาแฟจริงๆผู้ชายใจดำ จำไว้นะ จันจะไม่มีวันเลิกลาเด็ดขาด
อ่ะเอาอะไรแย้ม
ขอโทษนะฮะแม่น้องสาวมีเรื่องอะไรกุ้มกุ้มใจบอกแสงได้นะใช่ เอาโอเลี้ยงสักแก้วดีไหมกินแล้วมันจะได้หายกุ้มใจค่อยพูดค่อยจากันโอเลี้ยงดีไหมฮะ มีเรื่องอะไร
จันถูกผู้ชายที่มันชื่อปลิวอ่ะมันข่มเหงน้ำใจจัน แล้วมันก็ไล่มานี่แล้วก็
นี่เธอพูดผิดพูดใหม่ได้นี่ยะ รูปร่างอย่างหล่อนเนี่ยเหรอฉันว่านะเธอน่าจะไล่ข่มเหงน้ำใจพี่ปลิวเขามากกว่า
หยุด stop the mouth อีนางชะนีนี่ฉันก็ดีกว่าหล่อน วันๆเนี่ยก็เรียกครับผัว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 หน้าไม่อาย
ตายลุงพงดูอีพวกหลังเลทางเพศสิมันว่าน้องยุงเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกยุงนั่งก่อนใจเย็นเย็นก่อนอย่าเพิ่งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันถามให้รู้เรื่องก่อนหนูหนูหนูชื่ออะไร
จันจิราค่ะ
ชื่องามซะด้วยนะจันจิราเดี๋ยวที่หนูมาบอกว่าหนูเมื่อคืนเนี่ยถูกไอ้ผู้ชายที่ชื่อปลิวเนี่ยมาปลุกปล้ำนะแล้วตอนตกเช้าก็มันก็ไล่หนูจากบ้านมาใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เมื่อคืนเนี่ยคนที่ชื่อปลิวอ่ะ ชวนจันไปค้างที่บ้านเขา จันนึกว่าไม่มีอะไร แต่พอตกตอนดึก มันกัดมันมันปลุกปล้ำอนาจารจันจนสำเร็จ พอตกตื่นเช้ามันก็ไล่จันมานี่ละฮะ
แบบ อย่างนี้หมายความว่าแบบ
แบบแบบแบบฟันแล้วทิ้งเหรอฮะ
แม่ แม่นี่นี่แต่พงฟังดูไม่น่าเป็นไม่ละปิวไม่ใช่คงอย่างนั้นนะมองดูว่าไม่ใช่ว่าจะเห็นสับประหลักดีกว่าคงเอ้ย เห็นเห็นกับผีดีกว่าคงนะ มันยังไงกันเนี่ย
คนสวยโอ้ย ที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
เออนี่อย่างนี้น่ะหนูถามตรงๆว่าหนูมีพยานหลักฐานอะไรหรือว่ามีใครรู้ใครเห็นว่าไอ้เจ้าปลิวเนี่ยมันพาหนูไปปลุกปล้ำทำไม่ดีไม่ร้ายต่อหนูน่ะฮะ
มีสิคะ ไม่เชื่อไปถามคุณครูลำเจียกดูสิ ว่าเมื่อคืนเนี่ย พี่ปลิวเขาชวนจันไปนอนค้างที่บ้านเขาจริงหรือเปล่า นึกไม่ถึงเลยว่าจะมาเสียตัวให้กับชายชั่วที่เราไม่รัก
อุ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะอีนางจันตคาต มันไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกพี่ปิวของฉันว่าชายชั่วนะฉันบอกให้ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ถอน ใครจะทำไม ฉันเรียกชื่อผัวฉันผิดด้วยเหรอ
นี่อีนางหน้าเหี่ยว สงสัยว่าคงจะล้างหน้าแรงไปสิท่าชาตินี้นะหล่อนไม่มีสิทธิ์เรียกพี่ปิวว่าผัวหรอกอยาก
ตาย อีนางชะนีนี่ สงสัยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยโดนตบละมั้ง
อุ้ยเข้ามาเลยอย่าอีนางหน้าเหี่ยวแหมทำซ่าเดี๋ยวแม่ตบให้น้ำเหลืองกระเด็นเลย
ได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก่อนดี ก่อนดีขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งมามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเลยก็ใจเย็นพูดกันให้รู้เรื่องรู้ราว
เออ
โหลุงพงอย่าไปเสียเวลาเลยคนกับผียังไงมันก็พูดกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออนกยุงนี่รู้ใจยังไงกล่องฟังให้ลุงพงเอาในนี่นี่หนูนั่งกล่องนั่งกล่อง
เออ
นั่ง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 
ใจเย็นนั่งก่อน
นี่ให้ลุงพงเขาถามความเป็นไปมามันเรื่องอะไรกล่องดีกว่านะอย่าเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งกันเอาลุงพงถามเลย
เออถูกต้องถูกต้อง
เออ
อย่ามาทะเลาะกันพูดด้วยเหตุผลด้วยกันซึ่งกันและกันนี่หนูหนูจันจัน
ใช่
จัน
จัน
จังเลย
จิราค่ะ
จันจีราเออแหมมา
เออ
ยากเหมือนกันนี่เออหนูน่ะมีเรื่องเดือดร้อนเข้าใจไหมหรืออยากจะมาเรียกร้องหาความเป็นธรรมแล้วก็อยากจะอยากจะแนะนำให้ไปหากำนันที่บ้านนะกำนันเขาหาทางช่วยเหลือได้นะจะบอกให้นะ
ยุติธรรม อืม ใช่ ใช่ใช่นี่แม่จังตะโคลบเอ้ย
จันจิราค่ะ
จังศิลานี่เพราะว่ากำนันของที่นี่นะกำหมู่บ้านโคกับเนี่ยกำนันเนี่ยใหญ่ที่สุด กำนันเนี่ยสามารถที่จะเรียกลูกบ้างที่ทำผิดทำถูกเนี่ยไปว่าเก่าตักเตือนไล่ถ้าใครผิดเนี่ยจับไปขังคุกขี้ไก่ก็ไล่ว่าไปหากำนันดีกว่านะแม่หนูจัง
ก็ดีเหมือนกัน อ๋อแล้ว แล้วบ้านกำนันไปทางไหนอ่ะ
บ้านกำนันก็ไป
เออเออเออ
อ้าว
ทางนี้ฮะ
นกยุง
อะไรล่ะ
ไม่กล้ามองนะ
เออ
นกยุงบอกว่าเดินผ่านป่าช้าเดี๋ยวก็ถึงนะ
เออ
บอกไปเลย
เออ
ผ่านป่าช้า
ใช่ใช่
ใช่
อ้อมไปหลังวัดมีป่าช้านะแล้วก็ไปเจอยากทำก็บ้านกำนันเลยไปนิดเดียวเท่านั้นอ่ะ
ผ่านป่าช้าเหรอ
จ้าจ้าป่าช้า
ขอบคุณฮะ ฝากไว้ก่อนนะอีนางชะนี วันหลังโอกาสดีๆเจอกับจันแน่ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับผัวฉันนะที่ชื่อพี่ปลิว
ได้เลยจ่ายอีนางหน้าผี แล้วว่างๆนะหัดไปฉีดยากันเน่าซะบ้างเดี๋ยวจะรอไม่ถึงวันดีคืนดีอะ
บ้าที่สุดเลยล่ะ บ้าบ้าจริงๆบ้าจริงๆ
เอวมันไม่มียังยังอุตส่าห์สะบัดก้นนี่นะมึงนี้
ฉันเนี่ยหายเมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปหลังป่าช้าก็ไปเจอญาติเขาพอดี
หนูลองบอกซิว่าไอ้ปลิวน่ะมันข่มเหงลวนลาม น้ำใจหนูยังไงบ้างลองเล่ามาเล่าให้ฉันฟังมาทั้งหมดเลย
แหม ถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเป็นรายละเอียดแบบนั้นแล้วก็ จันคงจำไม่ได้หรอกฮะเพราะว่าบางช่วง จันเองก็ลวนลามเขาเหมือนกันนะฮะ
อ้าว แล้วหนูไปลวนลามเขาทำไม
อ้าว ก็ต้องลวนลามสิเขามาลวนลามจันก่อนนะแล้วก็ต้องโต้ตอบสิ ไม่งั้น เสียชื่อหญิงหมด
เอ๊ะแบบนี้ก็มันเข้าลักษณะหนูยินยอมพร้อมใจไปกับเขาสิไม่ถือว่าไอ้ปลิวมันข่มขืนน้ำใจหนูนะ
ต้องถือว่าข่มขืนสิคะเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะ หนูไม่ได้ยินยอมพร้อมใจกับเขาซะหน่อย พี่ปลิวอ่ะก็สั่งให้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะ
อืม งั้นงั้นลองขยายความซิว่าไอ้ปลิวมันให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะมันให้ทำอะไรบ้าง
แหม จะให้เล่ารายละเอียดแบบนี้ จันคงไม่กล้าเล่าหรอกฮะ มัน มันอับเฟรด
อืมอืมทำไมกล้าเล่าก็แสดงกิริยาท่าทางให้ดูกันแล้วกัน ว่าไอ้ปลิวอ่ะ มันลวนลาม แม่จันจีลายังไงมั่งอ่ะ
อ๋อพอได้ค่ะ
อืมอืมอืม
คือว่าตอนแรกๆนะฮะตอนแรกๆนะพี่ปลิวเขาก็แอบย่อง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 เข้ามาหาจันอย่างนี้ละฮะเข้ามาหาจันพอเข้ามาถึงจันแล้วเขาก็จับมือจันนะฮะจับมือจันไว้ทั้งสองมืออย่างนี้ละฮะแล้วเขาก็ยกขึ้นมาดมมาหอมอย่างเงี้ยหอมไปหอมมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็ หอมเรื่อยขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะหอมเรื่อยขึ้นมาอย่างเงี้ยถึงมือถึงมือเลยละฮะไปตามมืออย่างนี้แล้วก็ถึงคอเลยฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
มันจะไป
พ่อทำอะไรอะกลางวันแสกๆเฮ้ยทุเรศว่ะ
โอ้โหนี่ลุงกำนันไหนๆจะหาทีน่าจะหาสวยๆเนาะโอ้โหนี่หน้าตาอย่างกับผีขนุน
เฮ้ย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  พวกเอ็งอย่าเข้าใจผิดนะเว้ย
อะ
นี่คุณจันจีลาเขามาลองทุกเรื่องถูกไอ้ปลิวมันลวนลามเอาอ่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่คุณจันจิรามาลองทุกถูกไอ้ปิวลวนลาม พ่อถามก็แน่เหรอว่าเขาฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยถามละเอียดแล้วข้าถึงเล่าให้พวกเองฟังได้ไง
อ๋อนี่แสดงตกลงว่าไอ้ไอ้ปิวมันลวนลามจริงๆไอ้ปิวเนี่ยอย่างน้อยต้องเมายามาผิดนักกับยาช้างยาแมวยาหนูถึงได้กล้าทำพิเรน
แหม ทำไมต้องเมายาม้ายาช้างด้วยเหรอ
ก็
หรือว่าเสน่ห์ของจันรุนแรงไม่พอที่จะให้เขาลวนลามได้
พอจ้าแหมเสน่ห์คุณจันทร์รุนแรงพอที่จะไล่ควายได้ทั้งฝูงเลยจ้า
เอาละทีนี้แม่จันเนี่ย จะให้ฉันเอายังไงกับไอ้ปลิวมัน
ไม่เอายังไงหรอกฮะเพียงแต่ว่าให้พี่ปลิวเขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ จันแค่นี้จันก็พอใจแล้วหรอฮะ
อ๋อ นี่คุณจันจะให้ไอ้ปลิวนี่มัน รับเลี้ยง
อ๋อ
ตกแต่งอย่างออกหน้าออกตาเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ดีดีพ่อจัดการเลยจัดการกับไอ้ปลิวเลยไอ้ปลิวมันจะได้เลิกยุ่งกับครูลำเจียกสักที
ใช่
เอาเลยพ่อ
แล้วตกลงลุงกำนันจะทำยังไงกับไอ้ปิว อ่า อ่าโอ้
เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องใหญ่ เอาไว้ค่ะลองปรึกษาไอ้เธอมาดูก่อนกันแล้วกัน
อ๋อ
พี่จอม ช่วยจันด้วยนะฮะพี่จอม ช่วยจันด้วยนะฮะ สงสารผู้หญิงเรื่องจันเถอะพี่จอมนะ
อย่าลืมบ้านไร่ชายทุ่ง
โอ้ยไม่มาสักที ร้อนก็ร้อน
เอ๊ะไหนวะ อ่ะนกยูง นัดฉันออกมามีอะไรก็ว่ามา
แหมลำเจียกฉันว่านะตอนนี้เรามาสงบศึกกันชั่วคราวก่อนดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ฉันคิดว่านะเรากำลังจะมีศัตรูหัวใจคนเดียวกัน
ศัตรู แต่ว่าฉันไม่มีศัตรูนะศัตรูของเธอคือใครเหรอ
โอ้ยจะใครซะอีกล่ะก็อีนางจันจิลาหน้าผีนั่นไงล่ะ หรือเธอจะเถียงว่าไม่ใช่ศัตรูของเรา
จันจิลาแต่จันจิลาก็เป็นคนรับใช้สนิทของอาฉันนะ
โอ้ยนี่ลำเจียกมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันไปล่ะโอ้ยแต่ตอนนี้นะฉันจะบอกให้นะมันนะกำลังจะแย่งพี่ปลิวไปจากเธอ
จันจิลาเนี่ยนะจะแย่งพี่ปลิวไปจากฉัน
นี่ฉันจะฟังฉันนะ เธอจำได้ไหมวันที่เธอใช้นางจันจิลาไปนอนที่บ้านพี่ปลิวอ่ะ
จำได้
อืม
ทำไมเกิดอะไรขึ้นหรือว่าพี่ปลิว
เออนั่นแหละไม่ใช่ใกล้เคียงนั่นแหละนี่ฉันจะบอกให้นะนางจันจีลานะมันวางแผนมอมยาพี่ปลิวนะแล้วก็มอเมกล่าวหาพี่ปลิวว่าข่มขืนมันตอนนี้นะชาวบ้านคอกลับเขารู้กันหมดแล้วอย่ะ
จันจิลาร้ายขนาดนี้ใช่เหรอ
โอ้ยและที่ร้ายกว่านั้นนะมันเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่กำนันขอร้องให้พี่กำนันช่วยมันบังคับให้พี่ปลิวแต่งงานกับมันพ่อเธอก็เห็นดีเห็นงามกับเขาไปด้วยเฮ้ยฉันไม่อยากจะพูดแล้วเนี่ยเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเอานางจันจิลาไปส่งตัวที่บ้านพี่ปลิวอะ
ฉันรู้สึกว่าจันจิลาจะทำมากไป คุณอาใช้มาทำอีกเรื่องหนึ่งด้านมาทำอีกเรื่องหนึ่ง คอยดูเถอะ คนอย่างเงี้ย ต้องสั่งสอนซะให้เข็ด
ว้ายลำเจียกฉันน่ะอยากได้ยินจากปากของเธอเต็มแก่แล้วคำนี้นี่นะแล้วเธอมีวิธีอะไรจะสั่งสอนนางจันมันน่ะ ฮะ
ไม่ยาก คนแบบเนี้ยมีจุดอ่อน
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
มีการเริ่มต้นในวันนี้
มาแล้ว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 
<laughs>
เอาละเอาละเอาละ อ้าวต่อไป เชิญเจ้าบ่าวมอบช่อดอกไม้ให้กับเจ้าสาว อืม นี่ เอาละทีนี้ก็จะได้เวลาส่งตัวเจ้าสาวแล้ว ขอเชิญคุณพ่อเทิมทำพิธีได้แล้ว
เอาละ นายปลิว นายจะยอมรัก และยอมรับ ผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างนายณขณะนี้เป็นภรรยาหรือไม่
ยอมรับครับ
นางสาวจันจิลาเธอจะยอมรักและยอมรับ ชายผู้ยืนอยู่ข้างหน้าเธอผู้นี้เป็นสามีหรือไม่
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ยินดีนะหมายความว่าจะยอมรับหรือเปล่าล่ะ
ยอมรับค่ะ
ไอ้ปิ้ว <laughs> ข้าอิจฉาเองจริงๆเลยเพราะรู้สึกเจ้าสาวเองนี่สวยน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
พูดเล่น นี่ปลิวข้าเตือนนิดนะเวลานอนระวังนะน้ำเหลืองจะย้อยเข้าปากเอง
จะบ้าเหรอ
เฮ้ย ไอ้ปลิว เออข้าว่าคู่เองเนี่ยมันต้องขยันฉีดยาบ่อยๆนะเว้ย
จันไม่ฉีดหรอกยาน่ะเพราะว่าจันอยากจะมีลูกเร็วๆกับพี่ปลิวไงล่ะ
พี่หมายความว่าไม่ได้ฉีดยาคุมนะจ๊ะ
ฉีดยาอะไรให้จันฉีดยาอะไร
ฉีดยากันเน่าจ้ะ สองสามวันฉีดสักครั้งเนี่ยนะคะเออกลิ่นมันจะได้ไม่ส่งออกมาไง
บ้าจริงๆ จริงๆ เฟจริงๆพี่จอมเนี่ย
เอาละเอาละ ลูกๆทั้งหลาย เหน็บแนมนินทาสรรเสริญเยินยอและให้พรกันพอหอมปากหอมคอแล้วพอว่าเวลานี้ถึงเวลาสำคัญ ที่พวกเราจะช่วยกันให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเข้าสู่ห้องหอสวรรค์ได้แล้ว
อ่า เอ๊
อ่า
ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอได้แล้วอ่า
เออ
อ่า
เออ
พี่ปลิวทำไมโยนน้องจันแรงๆอย่างนั้นล่ะคะโอ้ย
<laughs> พี่ขอโทษจ้ะคือมันตื่นเต้นไปหน่อยอะน้องจัน <laughs> นี่น้องจันรู้ไหมวันนี้นะเป็นวันที่พี่มีความสุขที่สุดในโลกเลย
ก็เหมือนกับจันละฮะจันก็มีความสุขเหมือนพี่ปลิวละฮะ
อืมงั้นเดี๋ยวเรามา ฉลองความสุขกันดีกว่า
ด้วยความยินดีเลยฮะ ว้าว
หมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ เพื่อความสุขของพี่ปลิว
หมดจ้ะ หมดเลยล่ะ <laughs> อีกหน่อยนะจ๊ะคนละครึ่งก็ได้จ้ะ อืม อีกหน่อยล้างปากนะจ๊ะ
ว้าย เห็นหลวงวัด อะไรกันเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นกับ กับหล่อนหรือยะ
แหมพี่จันก็พี่จันนะไม่ต้องทำเสียงออดอ้อนกับนกยูงหรอกจ้ะแหมนกยูงรู้นะว่าข้างในของพี่จันน่ะมันเข้มแข็งแล้วก็ปึงปังขนาดไหนโดยเฉพาะหนวดของพี่จันเนี่ย
จะบ้าหรือไง อาเฟส อะไรเกิดขึ้นกับฉันเนี่ย หนวด หนวดมันมาได้ยังไงเนี่ย ว้ายตายละ
พี่จันก็อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดเถอะจ้ะแต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆพี่จันน่ะเป็นผัวของนกยูงแล้วนะจ๊ะไม่เอาอะมาหาให้เมียกอดกันแล้วมาผัวจ๋า
เธอจะบ้าหรือไงเธอจะบ้าหรือไง
นี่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 เลยนี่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 
พ่อนี่ดู
เฮ้ย
นี่ไง จริงๆแล้วเนี่ยจันจีราเขาเป็นผู้ชายแท้ๆเลยนะ
แล้วดูสิแอบมานอนกกนอนกอดกับนกยูงอย่างเงี้ยทำอย่างนี้มันหยามหน้าลุงเทิมกับกำนันชัดๆเลยใช่ไหม
ใช่
พี่ทองพี่กำนันต้องช่วยนกยูงด้วยนะจ๊ะไอ้จันนะมันข่มเหงน้ำใจนกยูงพี่ต้องช่วยนกยูงนะฝนตีหมดแล้ว
หมดแล้วมัน
นอนหลับฝันทุกวันไม่ไหว โอ้ใจ น้อใจ หัวใจฉันเป็นอะไร ช่างคิดถึงเขาง่ายได้แสนอายใจ เขาจะเป็นอย่างเราบ้างไหม ที่รักใครด้วยดวงใจจริงอยากรู้จริงว่าใจ เขามีคู่หวังหรือยังหรือไร โอ้ใจ น้อใจ แม้ใจเขายังเดียวดาย ที่หวังไว้คงสมใจ รักได้ดังหวัง